สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชางานประดิษฐ์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ งานประดิษฐ์นะคะ ก็มีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะคะ แล้วก็นำวัสดุนะคะที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ของใช้ส่วนตัวนะคะ ก็ได้หรือว่าของใช้ ในบ้านเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ งานประดิษฐ์นะคะ ก็คือประดิษฐ์แบบหลายประเภทนะคะ อ่ะ มีหลายประเภทด้วยกันเนาะ คุณครูต้องขออภัยด้วยนะคะ เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์มันจะช้าๆนะคะ งานประดิษฐ์นะคะ เป็นการนำวัสดุหรือเศษวัสดุในท้องถิ่นนะคะ มาทำเป็นของเล่นเป็นของใช้ส่วนตัวนั่นเองนะคะ การประดิษฐ์ของเล่นนะคะ ก็จะเป็นเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเราได้นะคะ แล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อได้ใช่ไหมคะ เราได้ประดิษฐ์อะไรเป็นของเล่นไปนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ไม่มี แต่เราประดิษฐ์ของใช้ก็คือ เอ่อ ที่คั่นหนังสือใช่ไหมคะ ที่คั่นหนังสือนะ ที่เราได้ประดิษฐ์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ของใช้นะคะ เป็นสิ่งที่ สำหรับใช้สอยในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ประดิษฐ์ของใช้ใช่ไหม เป็นของใช้ที่สามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเราจริงๆนะคะ เช่นซองใส่กรรไกร พัดที่ทำจากกระดาษนะคะ หรือว่ากล่องใส่อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ แม้กระทั่งกระปุกออมสินนะคะ ที่ทำมาจากขวดนมก็ได้นะคะ ของตกแต่งนะคะ เป็นแบบของตกแต่งกันบ้างนะคะ เป็นสิ่งที่ใช้ประดับตกแต่งให้เกิดความสวยงามและแปลกใหม่ขึ้น เช่นนะคะ ตกแต่งเสื้อผ้า อาคารสถานที่นะคะ การทำดอกไม้นะคะ อันนี้ก็เอาไปประดับตกแต่งได้นะคะ การทำต่างหูจากกะลามะพร้าว อันนี้ก็เป็นของใช้สวยงามที่ประดับตกแต่งได้นะคะ ประดิษฐ์ดอกไม้จากกระดาษย่นนะคะ อันนี้ก็ใช้ตกแต่งบ้านเนาะ หรือแม้แต่โมบายนะคะ ที่แขวนเปลือกหอย อันนี้ก็นำไปประดับตกแต่งบ้านได้นะคะ วัสดุในท้องถิ่นนะคะ วัสดุในท้องถิ่นเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายนะคะ ในท้องถิ่นของเราเลยนะคะ หรือในท้องถิ่นที่เราอาศัยอยู่นะคะ อาจจะต้องไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็ได้เพราะมีจำนวนมากนะคะ วัสดุในท้องถิ่นนะคะ ก็เช่น ส่วนต่างๆของพืชนะคะ ที่เด็กๆได้เอามาทำเป็น ที่คั่นหนังสือนะคะ อันนี้ก็เป็นวัสดุที่สามารถหาได้ในท้องถิ่นของเรานะคะ แล้วก็ส่วนชิ้นส่วนของสัตว์นะคะ หรือว่า วัสดุในท้องถิ่นประเภทพวกหิน พวกดิน พวกทรายอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า พวกประเภทเสื้อผ้าก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างวัสดุนะคะ ในท้องถิ่น ที่เป็น ส่วนต่างๆของพืชนะคะ เช่นนะคะ เปลือกไม้นะคะ เชือกปอนะคะ อันนี้ก็กระถางดินเผา อันนี้ก็มาจากดินใช่ไหม กระดาษ อันนี้ก็มาจากพวก ต้นไม้นะคะ แล้วก็นำวัชพืชนะคะ หรือเมล็ดพันธุ์พืชมาตกแต่งออกเป็นอะไรนะเนี่ย การ์ดอวยพรใช่ไหม กระดาษสากับกะลามะพร้าวนะคะ ก็เอานำมาตกแต่งนะคะ ก็จะได้เป็นเหมือนคล้ายๆถ้วยหรือว่าที่รองกินน้ำนะคะ อันนี้ก็ไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ก็สามารถมาจากสานเป็นตะกร้ากระติบข้าว เป็น ถาด เป็นอะไรที่เขามาประดิษฐ์ประสาน ขายได้เองนะคะ แล้วก็ วัสดุในท้องถิ่นนะคะ ที่เป็นส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ อันนี้ก็เปลือกหอยนะคะ ก็ทำเป็นโมบายได้ที่แขวนที่นำมาร้อยเรียงนะคะ ให้สวยให้เกิดความสวยงามนะคะ ไข่นะคะ ก็จะมีเอ่อเขาก็นำมาเป็นกรอบรูปบ้างเป็น อันนี้นะคะกระเป๋าถือนะคะได้บ้างนะคะ เกล็ดปลา นะคะ เกล็ดปลาก็นำมาตกแต่งได้เหมือนกันนะคะ หรือแม้แต่พวกขนนกนะคะ ก็ทำเป็นไม้ ปัดฝุ่นนะคะ หรือเป็นพัดได้ด้วยนะคะ วัสดุในท้องถิ่นนะประเภทดินนะคะ ก็จะมีดิน ดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวเขาก็จะนำมาปั้นนะคะ เป็นรูปต่างๆได้นะคะ ขี้ทับกระดานนะคะ หรือนำไปปั้นเป็นวัสดุเป็นกระถางต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ วัสดุในท้องถิ่นประเภทผ้านะคะ ผ้าทอนี่ก็จะนำไปเป็นผลิตเป็นกระเป๋าหรือว่าเสื้อผ้าก็ได้นะคะ ผ้าทอเนี่ยนะคะ เศษผ้าก็อาจจะนำไปเป็นทำทำเป็นพรมเช็ดเท้าได้นะคะ อ่ะเรามาดูเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์บ้างนะคะ คัตเตอร์นะคะ เด็กๆอาจจะคุ้นเคยนะคะ ใช้ในการตัดหรือว่ากรีดวัสดุที่มีชิ้นส่วนบางนะคะ คัตเตอร์จะมีความแหลมคมนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ กรรไกรก็เหมือนกันนะคะ กรรไกรก็ใช้ตัดวัสดุส่วนต่างๆนะคะ พวกกระดาษ พวกใบไม้แห้งอะไรอย่างนี้ให้ออกจากกันนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยนะคะ ค้อนนะคะ ค้อนก็นำมาตอกตะปูนั่นเองนะคะ มาทุบมาอะไรให้เกิดลวดทรงนะคะ แล้วก็คีบนะคะ ก็ใช้สำหรับจับหรือว่าถอนบีบวัสดุต่างๆนั่นเองนะคะ เลื่อยฉลุนะคะ เลื่อยฉลุก็ใช้สำหรับเลื่อยฉลุนะคะ ลวดลายเลื่อยลวดลายให้มันมีความสวยงามนะคะ แล้วก็กาวนะคะ กาวก็จะมีหลายชนิด กาวน้ำ กาวแท่ง กาวสองหน้านะคะ รวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ เช่น ดินสอนะคะ สีพู่กันนะคะ ไม้บรรทัดอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะ กระบวนการประดิษฐ์งานนะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลายวิธีนะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือกำหนดปัญหาและความต้องการนะคะ สองนะคะ รวบรวมข้อมูลนะคะ ที่สิ่งที่เราจะทำนั้นให้มีความรู้วัสดุต้องใช้อะไร อุปกรณ์ต้องมียังไง วิธีการต้องทำยังไงนะคะ อันที่สามนะคะ ออกแบบร่างภาพนะคะ ในรูปแบบของสองมิติก็ได้นะคะ ออกแบบรูปภาพออกมานะคะ แล้วก็อันที่สี่เลยก็คือการประเมินผลนะคะ เราตรวจสอบว่าผลงานที่เรานั้นทำออกมาแล้วสามารถมีความพร้อมในการใช้งานหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่พร้อมใช้งานนะคะ ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ งานประดิษฐ์นะคะ ใช้ในโอกาสต่างๆ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นนะคะ กระถางต้นไม้ตกแต่งด้วยวัสดุในท้องถิ่นเด็กๆอยากมาดูว่าการตกแต่งกระถางดอกไม้นั้นเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ อันนี้คุณครูขอข้ามนะคะ ขั้นตอนนะคะ อันนี้เขาก็จะใช้เชือกเนาะในการมา หมุนให้เป็น อันนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่คั่นหนังสือ ที่คั่นหนังสือที่เด็กๆเคยได้ทำไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ออกแบบนะคะ ออกแบบโดยใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ ถ้า กระดาษก็ต้องใช้กระดาษที่มันมีความแข็งหน่อยนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็คงทนนะคะ เพื่อไม่ให้มันอ่อนช้อยเกินไปนะคะ ให้มันทนต่อการใช้งาน เนาะ อันนี้เด็กๆก็เคยได้ทำไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ สวยนะคะ คุณครูได้เห็นเด็กๆหลายคนทำแล้วนะคะ ประโยชน์ของการประดิษฐ์ของเอ่อใช้ในโอกาสต่างๆ โดยวัสดุในท้องถิ่นนะคะ หนึ่ง เพิ่มมูลค่าวัสดุในท้องถิ่น สอง มีของใช้ที่เป็นประโยชน์ หรือ ใช้มอบเป็นของขวัญของที่ระลึกโดยไม่ต้องซื้อหานะคะ สาม ประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะใช้วัสดุในท้องถิ่นที่หาซื้อได้ง่ายและราคาถูกนะคะ สี่ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพราะใช้วัสดุธรรมชาติซึ่งสามารถย่อยสลายได้ง่ายมาประดิษฐ์เป็นของใช้ ห้า ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ในส่วนของวันนี้สัปดาห์สุดท้ายที่เราได้เจอกันนะคะ คุณครูก็จะมีแบบทดสอบให้เด็กๆได้ทำนะคะ แต่แบบทดสอบนี้จะเป็นแบบทดสอบในรูปแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ ให้ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ คุณครูจะอธิบายนะคะ เมื่อเราฟังคลิปนี้จบนะคะ เรากดเข้าไปในไลน์กลุ่มอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะเห็นแบบทดสอบนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้เห็นแบบทดสอบแบบนี้ขึ้นมานะคะ เป็นแบบพัฒนาทักษะหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า งานประดิษฐ์ ป.สาม นะคะ อันนี้เขาจะเป็นแบบทดสอบนะคะ ที่คุณครูได้สร้างขึ้นมาโดยแพลตฟอร์มนะคะ ให้เด็กๆทำในนี้นะคะ โดยวิธีการดังนี้นะคะ คือให้เด็กๆนะคะ จิ้มลงไปไอ้ที่ตัวสีเขียวๆนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ลิงก์ข้างล่างตัวสีเขียวๆนะคะ แบบพัฒนาทักษะหน่วยการเรียนรู้งานประดิษฐ์ ป.สาม กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ หน้าตาแบบนี้ เมื่อเรากดที่กดที่ลิงก์ แบบพัฒนาทักษะนะคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้ เมื่อขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บนะคะ ให้เด็กๆเลื่อนนะคะ เลื่อนดูเลยนะคะ อันนี้ก็คือเขาจะให้ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ยี่สิบ คะแนนนะคะ กดเข้าไปที่คำว่าชื่อนามสกุลเห็นไหมคะ จะเป็นช่องคำตอบของคุณ กดเข้าไปนะคะ จากนั้นเด็กๆก็พิมพ์ชื่อนะคะ พิมพ์ชื่อตัวเองนะคะ พิมพ์ชื่อตัวเองตัวเองเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เด็กๆเห็นไหม มันจะมีคำถามนะคะ นี่นะคะคำถาม อันนี้ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นคำถามนะคะ เช่นข้อที่หนึ่ง ถ้านักเรียนอยู่ในพื้นที่ชายหาดทะเลนะคะ ชายฝั่งทะเลนะคะ <coughs> ชายหาดทะเลมาจากไหน จะเลือกวัสดุในข้อใดมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้นะคะ พอเด็กๆได้คำตอบแล้วเด็กๆก็คลิกเลย คุณครูสมมตินะคะว่าคุณครูคลิกตรงนี้นะคะ หรือว่าอยู่ชายทะเลเด็กๆจะเอาขนนกเหรอ หรือเอาผ้าพื้นเมืองเหรอ หรือว่าเอาเกล็ดปลา หรือว่าตอกไม้ไผ่ อันนี้สามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วแต่เด็กๆนะคะแค่เด็กๆกดจิ้มลงไปตรงหน้าคำตอบ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ นั่นคือว่าเราตอบแล้วนะคะ สมมุตินะ อันนี้ก็สมมุติต่อไปเรื่อยๆนะคะ คุณครูก็เดานะคะ เด็กๆไม่ต้องเดานะ อันนี้คุณครู อันนี้คุณครูลองทำให้เด็กๆได้ดูเฉยๆนะคะ เด็กๆก็ตอบอ่านแล้วก็ตอบคำถามมานะคะ กดคำว่าเมื่อเด็กๆตอบเสร็จแล้วนะคะ กดคำว่าส่ง อย่าลอกคำตอบคุณครูนะคะ คุณครูกดมั่วๆนะเมื่อกี้นะ คุณครูกดมั่วๆนะ อันนี้คุณครูแสดงวิธีทำให้เด็กๆได้ดูเฉยๆนะคะ เด็กๆต้องอ่านคำถามแล้วก็อ่านคำตอบก่อนนะคะ ค่อยคลิกคำตอบนะ จากนั้นกดคำว่าส่งนะคะ กดคำว่าส่งปุ๊บ นั่นนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ แสดงว่าเราได้คะแนนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอยากรู้ว่าได้คะแนนเท่าไหร่ อยากรู้ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ กดคำว่าดูคะแนน กดที่คำว่าดูคะแนน กดปุ๊บ วิ่ง มันจะขึ้นมานะคะ ถ้าใครลอกคุณครูเมื่อกี้จะได้สองคะแนนนะ คุณครูจะบอกให้นะคะ นะคะ อย่าลอกคุณครูนะคะ ฉะนั้นเด็กๆต้องอ่านก่อนนะ แล้วก็ค่อยตอบคำถามนะคะ นี่มันก็จะขึ้นคะแนนมาให้เรานะคะ เมื่อกี้คุณครูทำได้แค่สองคะแนนนะคะ จากยี่สิบคะแนนนะคะ อ่า เด็กๆนะคะ ต้องอ่านคำถามแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ ถึงจะได้ยี่สิบคะแนนเต็มเนาะ อ่า นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ แต่ที่สำคัญเลยอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองนะลูกนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองนะคะ อย่าลืมใส่ชื่อตัวเองนะคะ พิมพ์ชื่อตัวเองที่ช่องนามสกุลนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วเด็กๆไม่ต้องแคปหน้าจอนะคะ เด็กๆพิมพ์เข้าไปในไลน์กลุ่มว่า เด็กหญิง ส่งงานแล้วค่ะ เช่นนะคะ คุณครูก็จะพิมพ์เข้าไปครู Houm Phattarida ส่งงานวิชาการงานอาชีพแล้วค่ะ ส่งงานวิชาการงานอาชีพ เขียนชื่อตัวเอง แล้วก็ส่งงานวิชาการงานอาชีพแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจสอบในระบบออนไลน์เองนะคะว่า เด็กๆได้คะแนนเท่าไหร่ เดี๋ยวคุณครูจะคีย์คะแนนให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้เราต้องฝึกเรียนรู้ไว้นะคะ ในโลก ยุคใหม่ New Normal นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าโควิดจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน อันนี้ให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจสามารถกดหยุดแล้วก็ ชมคลิป ขั้นตอนการสอน ทำแบบฝึกหัดได้อีกรอบได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรทักหาคุณครูส่วนตัวได้นะคะ ใน ไลน์ เลยนะคะ คุณครูยินดีตอบคำถามให้นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้เจอกันเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในชั้นป .สี่ นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ